คำเรียกว่า gender inclusive เนาะก็คือว่าเราก็จะต้องรวมทุกๆคนก็คือไม่เลือกปฏิบัตินะคะ ทีนี้ในของตัวเองเนี่ยอาจจะพูดในส่วนของ3ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือประเด็นที่พวกเราพูดกันตรงๆเลยก็คือเรื่องของการที่คำนิยามนะคะการกระทำชำเรานะคะซึ่งแน่นอนเลยชัดเจนว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยกลุ่มที่เป็นหญิงข้ามเพศไม่สามารถที่จะได้รับการคุ้มครองจากมาตรา 276 ได้หรือการใช้กฎหมายได้นะก็ต้องแก้ไขเพื่อที่จะให้รวมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ชัดเจน แล้วก็ทาง เรามีอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีนะคะหรือ CEDAW นะคะซึ่งในคณะกรรมการชุดนี้ค่ะเขาก็ประชุมกัน แล้วก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็ตระหนักว่ากลุ่มผู้หญิงข้ามเพศนะคะเป็นกลุ่มที่ถูกเลือกปฏิบัติ ซ้ำซ้อนนะคะแล้วก็เผชิญกับถ้าในกรณีที่เรื่องของการละเมิดทางเพศเนี่ย เราจะพบว่าก็เหมือนกับผู้หญิงเลยที่ถูกอคตินะคะถ้าเราออกมาร้องเรียนว่าใครที่มาละเมิดทางเพศหรือข่มขืนเนี่ยก็อาจจะเพราะว่าคุณไม่สมหวังกับเขาหรือเปล่าใช่ไหมคะหรือคุณต้องการที่จะได้เงินค่าตอบแทนอะไรหรือเปล่านะคะหรือหมายถึงว่าคุณก็เรียกว่าไม่ เรียกว่าต้องการที่จะให้เป็นที่โด่งดังนะคะ หรือแล้วก็ในกลุ่มที่ของเป็นหญิงข้ามเพศเนี่ยอันนี้เราก็กลับมาชวนดูเลยว่ามีอคติอาจจะซ้ำซ้อนมากกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าภาพของกลุ่มที่เป็นหญิงข้ามเพศในสื่อต่างๆในทีวีในละครเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มที่เหมือนกับว่าเป็นตัวตลกใช่ไหมคะเป็นกลุ่มที่เหมือนกับว่าต้องวิ่งเข้าหาผู้ชายกลายเป็นว่าผู้ชายเนี่ยต้องวิ่งหนีกลุ่มที่เป็นหญิงข้ามเพศซึ่งอันนี้ยิ่งคิดว่าเป็นอะไรที่อยากที่จะต้องให้มีการปรับเปลี่ยนนะคะก็โอเคก็เริ่มมีภาพลักษณ์ที่ไม่ได้มีการตอกย้ำอคติเนี่ยมากขึ้นแต่ว่าในส่วนนี้ค่ะมันก็จะทำให้ตอกย้ำทำให้หญิงข้ามเพศไม่สามารถที่จะเข้าถึงความยุติธรรมได้นะคะแล้วก็เรื่องของครอบครัวเนี่ยอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีเนี่ยกรรมการก็ได้พูดถึงรูปแบบครอบครัวที่หลากหลายแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องให้กฎหมายเนี่ยค่ะบรรลุถึงประเด็นเรื่อง gender inclusive ให้ได้นะคะที่จะต้องรวมของคนทุกเพศนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือว่าประเด็นอื่นๆในกฎหมายฉบับนี้นอกจากประเด็นเรื่องของคำนิยามแล้วเนี่ยควรจะต้องเข้าไปเรียกว่าทบทวนใหม่ด้วยไหมนะคะซึ่งถ้าเผื่อว่าไม่ได้มีการล่วงล้ำล่ะเราจำเคสที่อดีตประธานาธิบดีที่สหรัฐได้ใช่ไหมคะนักศึกษาฝึกงานมาแล้วก็มีการบังคับให้ทำ oral sex ซึ่งคำนิยามเหล่านี้ค่ะข่มขืนกระทำชำเราจะรวมด้วยหรือไม่นะคะซึ่งพอมีแค่ข่มขืนกระทำชำเราแล้วก็กระโดดมาอนาจารสำหรับภาษาไทยแล้วเนี่ยอนาจารเนี่ยมันเบามากเลยนะแล้วก็จะมีประเด็นอีกว่าอนาจารต่อหน้าธารกำนันไหมถ้าอันนี้ไม่ใช่ต่อหน้าธารกำนันก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดถือว่าจะแก้ยังไงเนี่ยอคติที่ฝังหัวอยู่ในกลไกกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็จะมองว่าอนาจารเนี่ยมันเบา ทีนี้มาดูข่มขืนนะคะกระทำชำเราเนี่ยจะรวมในเรื่องของการบังคับเรื่องของทำ oral sex ไหมหรืออาจจะมีบังคับในรูปแบบอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะนั้นตอนที่เราแก้กฎหมายมาตรา 276 เนี่ยซึ่งเสนอให้ตัดทิ้งคำว่าซึ่งไม่ใช่สามีหรือภรรยาตนเนี่ยค่ะเราก็ได้มีการทบทวนกันด้วยดูเรื่องของคำนิยามแล้วก็มีคนเสนอว่าน่าจะมีเป็นข่มขืนกระทำชำเรานะคะซึ่งหมายถึงการที่ต้องมีการสอดใส่ไม่ว่ารูปแบบหรือวัตถุใดๆก็ตามแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นการความรุนแรงทางเพศนะคะซึ่งมันก็จะเห็นถึงรูปแบบความรุนแรงซึ่งอาจจะมีเรื่องของการบางครั้งก็มีทั้ง ใช้เรียกว่าอะไรคะใช้วัตถุไว้วัตถุอื่นๆแต่ไม่ได้มีการสอดใส่นะคะหรือบางครั้งก็อาจจะหมายถึงการที่พยายามข่มขืนแล้วก็ไม่สำเร็จแล้วก็อาจจะกลายเป็นแค่ลวนลามเล็กน้อยเท่านั้นนะคะหรือบางทีที่ผ่านมาก็จะมี นักการเมืองที่รอดจากคดีนะคะด้วยบอกว่าโอเคอันนี้ก็คือลงจากรถแล้วเป็นอิสระแล้วก็คือทำให้ไม่ถึงเป็นความผิดนะคะนี้เราจะทำยังไงที่จะให้ระหว่างตรงกลางระหว่างข่มขืนกระทำชำเราที่มีการสอดใส่ในเรื่องต่างๆกับเรื่องของอนาจารเนี่ยค่ะให้มี concept ที่มันรวมในเรื่องของการใช้ความรุนแรงทางเพศนะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงพูดถึงเรื่องของการคุกคามทางเพศเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ตอนที่เราตัดทิ้งมาตรา 276 เนี่ยค่ะเราประสบความสำเร็จในการที่ทำให้มาตรานี้คุ้มครองทุกคน หญิงกับชายชายกับชายด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขมาตรา 277 นะซึ่งยังมีคำว่าซึ่งมิใช่สามีหรือภรรยาตนอยู่แล้วนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายถึงว่าใครก็ตามเพศเดียวกันหรือเป็นกลุ่มใดก็ตามเนี่ยถ้ามีการกระทำชำเราถ้าเป็นสามีหรือภรรยาตน ไม่มีความผิด อันนี้มันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าอ๋อเด็กไม่รู้เรื่องทางเพศเพราะฉะนั้นก็คือต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกระทำต่ออีกฝ่ายหนึ่งให้ก็เลยจะไม่มีความผิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการใช้ความรุนแรงทางเพศนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็อ้างในเรื่องเหล่านี้ก็ได้นะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตหรือสามีภรรยาหรือคู่แบบไหนเนี่ยถ้ามีการบังคับนะคะใช้ความรุนแรงทางเพศจะต้องมีกฎหมายที่คุ้มครองด้วยนะคะงั้นก็ฝากในเรื่องของการกระทำต่อเด็กด้วย 277 จะต้องตัดทิ้ง concept นี้ว่า คนที่เป็น คู่ชีวิตภรรยาเป็นหญิงหรือเป็นหญิงข้ามเพศเนี่ยเมื่อเป็นร่วมชีวิตแล้วจะกระทำกับอะไรกับเขาก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะถึงแม้เขาจะเป็นเด็กก็ตามนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งแล้วก็ประเด็นที่3เนี่ยงั้นก็อยากจะพูดในเรื่องของการบังคับใช้ปัจจุบันเนี่ยนะคะซึ่งมันมีช่องว่างมากมายแล้วก็อยากจะเน้นไปที่เด็กนะคะเราอยากที่จะให้เพิ่มให้ชัดเจนในเรื่องของการเรียกว่า การที่ให้เป็นหน้าที่ในการที่จะต้อง report นะคะซึ่งไม่ว่าผู้ใหญ่ในส่วนไหนซึ่งจริงๆเราพูดถึงเรื่องกฎหมายคุ้มครองเด็กแต่เราไม่มีความชัดเจนนะคะตัวอย่างเช่นในศูนย์พึ่งได้เนี่ยจะมีคนที่ประสบเรื่องของภัยทางเพศเนี่ยถูกคุกคามเนี่ยไปรับบริการที่โรงพยาบาลจำนวนเนี่ยนะคะที่ เป็นเรื่องของการถูกละเมิดทางเพศเนี่ยค่ะ เกือบ 5,000 รายนะคะเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะแต่ว่าตำรวจที่รายงานเนี่ยค่ะกรณีที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยแค่ 2,000 กว่ารายนั่นหมายถึงว่ากรณีที่ไปที่ศูนย์พึ่งได้เจ้าหน้าที่ต่างๆรู้อยู่แล้วว่ามีการกระทำทางเพศต่อเด็กนะคะแต่ไม่มีการบังคับ report แล้วก็ศูนย์พึ่งได้ที่เราเรียก OSCC เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น one stop service center อย่างที่ควรจะเป็นมันเป็น one stop ภายในโรงพยาบาลนักสังคมนักจิตต่างๆมาร่วมกันแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่มาที่ one stop นี้เพราะฉะนั้นเคสที่ไปที่โรงพยาบาลเหล่านี้เนี่ยบางทีแม่ก็ไม่แจ้งความเพราะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะต้องการให้เกิดการคุ้มครองที่ปราศจากการเลือกปฏิบัติอย่างแท้จริงแล้วกลุ่มที่เป็นเด็กที่มีความหลากหลายเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มที่ถูกละเมิดทางเพศเยอะมากเคยมีการศึกษาของ ECPAT นะคะมูลนิธิยุติการเอาเปรียบเด็กทางเพศลองไปขอสำเนามาศึกษาได้เลยเขาบอกว่าเด็กที่ออกมาทำงานที่พัทยาเนี่ยค่ะในอดีตเนี่ยเคยอยู่ในบ้านสงเคราะห์แล้วมีรุ่นพี่กระทำต่อรุ่นน้องนะคะ กระทำต่อรุ่นน้องก็คือเป็นน้องผู้ชายนะคะเด็กผู้ชายกระทำต่อรุ่นน้องที่อยู่ในสถานสงเคราะห์แล้วบางที เด็กเหล่านี้ค่ะบางทีก็ต้องหลบหนีออกมาบ้างอะไรบ้างแล้วมาจบอยู่ที่พัทยานะคะเนื่องจากประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้แล้วก็การที่ถูกตีตราการที่เป็นเด็กข้ามเพศด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ฝากเอาไว้ก็ดีใจมากที่มีวันนี้เพราะว่าเป็นประเด็นที่อยากที่จะพูดมานานแล้วนะคะว่ากลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีหลายมิติมากเลยที่เราเจอในการทำงานกับเด็กนะคะขอบคุณค่ะ